โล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  โลโล สวัสดีนะครับ วันนี้ ก็อยู่กับผมช่อง FiLM Studio นะครับ เงียบๆนะครับ มาฟังเพลงกันได้นะครับ Test ระบบนะครับ โอ้ โอ้ย ตกแล้ว โอ้ โอ้ อย่าเอ้ยแม่ง